โยมประเคนพุทธรูปโยมส่งใจอนุโมทนาประเคนพุทธรูปก่อนสังฆทานด้านหน้าก่อนนะครับแล้วก็ ขณะเดียวกันขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารฝั่งนี้ด้วยนะครับผมเราทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการในการถวายองค์พระพุทธปฏิมาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ สา ธุสาธุ อนุโมทามิ ครับ โยมเจ้าภาพน้ำปานะเจ้าภาพผลไม้ก็ประเคนด้วยกันนะครับอนุโมทนาสาธุการ สาธุสาธุ ขณะเดียวกันก็ขอเจริญพรคณะศรัทธา ร่วมกันประเคนภัตตาหารพระคุณเจ้าที่โต๊ะภัตตาหาร ด้วยกันนะครับขอเจริญพรทุกๆท่าน ครับ อันนี้มีศรัทธาออกตนสาธุชนหลายๆหมู่บ้านมารวมกัน เพื่อจะได้เป็นเจ้าภาพถวาย พระพุทธรูปด้วยถวายภัตตาหารด้วยถวายสังฆทานด้วย ครับ อันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญวันสำคัญทางพุทธศาสนาด้วยวันสำคัญของพวกเรา หมู่พระเจ้าพระสงฆ์ในฐานะ ศิษยานุศิษย์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วย ครับ เจริญพรคณะศรัทธา และพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้อนุโมทนาสาธุการในกุศลเจตนาทุกท่านเจ้าภาพภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ ครับ อันนี้มีคณะศรัทธา สาธุครับ อ๋อ ดิสลังกาเฮิบ โอ้ครับผม สาธุ สาธุครับ อนุโมทนา สาธุ วันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม เป็นวันครบรอบมรณกาลองค์หลวงปู่กงมาจิรปุญโญ ครับ ตรงวันนี้ครับ หลวงปู่กงมาจิรปุญโญนี่เป็นบุรพาจารย์ของพวกเรา ภาพท่านจะอยู่กรอบฝั่งนี้ครับ ฝั่งขวามือโยมศรัทธาซ้ายมืออาตมาภาพนี่ องค์นี้เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อครับ ท่านวันนี้เป็นวันครบรอบมรณภาพองค์หลวงปู่ครับ ท่านถือว่าเป็นวันวันคล้ายวัน มันเป็นวันสำคัญหนึ่งของพวกเรา แล้วก็วันนี้เป็นวันมหาปวารณาออกพรรษาครับ นิมนต์ครูบาอาจารย์ลงรับประเคนลงรับพิจารณาภัตตาหารครับ นิมนต์ครับ นิมนต์ท่านอาจารย์ครับ แล้วก็ <coughs> ประทับใจคณะศรัทธาเจ้าภาพพระพุทธรูป ถวายพุทธรูปไปสองประเทศนะครับ จริงๆโยมมองไม่เห็นพระพุทธรูป เพราะว่าองค์ที่ถวายก่อนหน้านี้เดินทางไปกรุงเทพเตรียมลงเรือแล้ว โยมมองเข้ามาก็เลยเห็นพุทธรูปสี่องค์นี่แหละ เพราะว่าองค์อื่นๆจำนวนสิบแปดองค์ลงเตรียมพร้อมที่จะลงเรือเดินทางไปทางเรือครับครับ เพราะว่าพระพุทธรูปองค์ที่มาก่อนนี่ไปแล้ว พร้อมจะลงเรือเดินทางไปอินเดียเดินทางไปศรีลังกาแล้ว แล้วก็ในสี่องค์หลังนี่สององค์อาตมาภาพจะขอ อันนี้ขอเป็นการส่วนตัว จะขอนำไปประดิษฐานไว้ที่กู้ภัยเวียงมลิกา แล้วก็กู้ภัยสันต้นมือสององค์ ไม่ทราบยังไม่ได้ถามท่านเจ้าภาพว่าจะอนุญาตอาตมาไหม แต่ถ้าถวายขาดแล้วอาตมาก็ว่า <laughs> เพราะว่าเอาไว้เป็นขวัญกำลังใจทีมกู้ภัย พอได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวสักการะบูชา โยมกู้ภัยนี่เป็นงานอาสา เป็นงานอาสาที่ขันอาสามาทำ มนุษย์ทุกคนนี่เป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นพื้นฐานเหมือนกันหมดจะมีมากมีน้อยแตกต่างกันเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าพระองค์จึงยกบุคคลสองประเภท คือบุพการีชนกับกตัญญูกตเวทิตาชน คนสองประเภทนี่ท่านเรียกว่าเป็นคนดี เพราะเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว คนที่ทำงานเป็นผู้กู้ภัยขันอาสาลงแรงมาทำงานกู้ภัยนี่ถือว่าเป็นบุคคลที่เสียสละความเห็นแก่ตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โยมมาขอด้วยความประทับใจเห็นพระแก้วแดงโยมนำมาถวาย ก็อยากจะเอาไปตั้งประดิษฐานเพื่อจะได้กราบไหว้สักการะบูชา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวการทำคุณงามความดี ฉะนั้นอาตมาภาพก็เลยว่า ถ้ามีมาอีกอาตมาจะขอเอาไปประดิษฐานไว้ที่กู้ภัยเวียงมาริกานี่องค์หนึ่ง เอาไปไว้กู้ภัยสันต้นมือนี่องค์หนึ่ง ถ้าโยมอนุญาตอาตมาภาพก็จะได้ยกสององค์อัญเชิญไปประดิษฐาน แต่ถ้าโยมไม่ได้อนุญาตอาตมาก็คงจะต้อง ใช้ปัจจัยวัด <laughs> หามาอีกสององค์ครับฉะนั้น พระพุทธรูปของโยมจะได้เป็นต้นคุณงามความดีในการเสียสละ เห็นพระเราทีไรไปไกลมาใกล้ พอได้กราบได้ไหว้ได้ขอพร ออกไปปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงชีวิตแต่ละครั้ง จะได้ขอพรพระพุทธรูปโยม หลวงพ่อพระแก้วแดงเพื่อจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คนทุกวันนี้ได้ยินข่าวว่าไม่ต้องไหว้พระพุทธรูปก็ได้ พระพุทธเจ้าไม่ใช่องค์แบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ อาตมาภาพว่าพอมีพระพุทธรูปไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหัวใจ เป็นเครื่องสักการะบูชา ในประเทศลาวเมื่อปีสองพัน พศนะสองพันหนึ่งร้อยเจ็ด มี อ่ะขออภัย ปีสองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อปีสองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด มีเพื่อน มีพี่ชายกับน้องชายเป็นนายพราน อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเขาเรียกว่า บ้านส้มป่อยนายอง คือมันมีภูเขา เมืองนั้นชื่อว่าเมืองจำปาสักปัจจุบันนี่ สมัยก่อนเรียกว่านครจำปากนาคบุรีศรี ต้นกำเนิดปวงอาตมาภาพนี่แหละ สมัยนั้นเมือง เมืองปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนชื่อว่าเป็นเมืองสะพาด อยู่สารวันขับทอง ลงไปทาง ทาง ลาวใต้ จะมีเมืองใหญ่ เป็นเมืองหลวงชื่อว่านครจำปากนาคบุรีศรี หรือว่านครจำปาสัก พูดใหม่มันใหม่นะ เมื่อสามร้อยสี่ร้อยปีที่แล้ว มีพี่ชายน้องชายคู่หนึ่ง ตั้งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้น พี่ชายชื่อว่าพานทึง น้องชายในชื่อว่าพานเทือง ขึ้นเขาส้มปล่อยไปหาล่าสัตว์นะ ไปหาล่าสัตว์หาอยู่หากิน ก็เหนื่อยๆแดดร้อนๆเนี่ย ก็ไปเจอบ่อน้ำ ก็เลยพากันไปตักน้ำกิน ไปตักน้ำในบ่อน้ำ มันเป็นน้ำบ่อน้ำหิน พี่กับน้องก็ไปอาศัยตักน้ำประทังชีวิต มันหิวน้ำ พอมองน้องชายก็เลยว่า บอกพี่ชายว่า คนน้อย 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 คือมองลงไปในน้ำเป็นพระพุทธรูป แต่บอกว่าเป็นเขาคนข่าสมัยก่อนไม่รู้จักพุทธศาสนา ยังนับถือผีกันอยู่ ก็เห็นเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งองค์เล็กๆ หน้าตักประมาณเก้านิ้วนี่แหละไม่ใหญ่ แต่ว่าแกะสลักเป็นรูปคนและเป็นหิน ไม่รู้จักก็เรียกว่าคนน้อยคนน้อย นะ น่าแปลกคือพอเห็นแล้วพอตักน้ำพอพอจะตักน้ำคนน้อยนี่จะลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาใกล้ผิวน้ำ นะ พอจะเอามือไปจับไปเอื้อมไปจับคนน้อยนี่ก็จะลงไปอยู่ใต้ ก้นของบ่อ ก็ลอยขึ้นลอยลงอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็ถามกันว่าจะทำยังไงดี โอ้ยพอดีล่ะพี่ชายว่าอยู่บ้านขาดคนไล่ไก่มา จะเอาคนน้อยนี่ไปไล่ไก่ พูดกันเล่นๆน้องชายก็เลยว่าถ้าจะเอามันก็ไม่ยากหรอกก็พากันไปหาเถาวัลย์มาทำเป็นบ่วงคล้ายๆเนี่ยบ้านอาตมาเนี่ยเขาไปคล้องกิ้งก่าเนี่ยไปคล้องกระปอมทำเป็นห่วงแล้วหย่อนลงไป ลัดเอาคอพระดึงขึ้นมา เป็นพระแก้วเขาเรียกพระแก้วยอดน้ำค้างพระแก้วน้ำค้างพระแก้วน้ำข้าวนี่ใส ใสไม่มีที่ติเลยลักษณะเหมือนแก้วโป่งขามลักษณะเหมือนแก้ว หินเขี้ยวหนุมานเนี่ยเป็นควอตเป็นควอตชนิดหนึ่งเป็นหินควอต แกะเป็นพระพุทธรูป เขาก็ผ่านสองคนนี่ก็ เอาเชือกผูกพระ แล้วก็คอนมา ผูกคอผูกองค์แล้วก็หิ้วมาจากเขาส้มปล่อยเอามาไว้บ้าน กลางวันเอาพระพุทธรูปไปตั้งไว้ เอาข้าวสังเกตว่าไอ้คำแรกเนี่ยคำแรกที่ตอนเจอพุทธรูปเนี่ยพูดอะไรพูดยังไงเป็นอย่างนั้นนะบอกว่าจะเอาพุทธรูปนี่ไปไปไล่ไก่ เอาพุทธรูปไปไล่ไก่ไปเฝ้าข้าว เวลาข้าวตากเอาไว้ข้าวเปลือกตากเอาไว้ข้าวสารตากเอาไว้เนี่ย ไก่จะไม่มาบนบ้านไก่แต่สมัยก่อนในบ้านไม่สูงบ้านคนขาไม่สูงไก่มันบินขึ้นได้ พอพุทธรูปไปตั้งอยู่ในบ้านไก่ไม่ขึ้นบ้าน เอาข้าวไปวางไว้ไก่ก็ไม่ไปกินข้าวไม่ขึ้นมาบนบ้านไม่มากินข้าวไม่มาขี้บนบ้านก็แปลกๆดีพอถึงหน้าทำไร่ทำนาเก็บเกี่ยวแล้วคนก็จะเอาข้าวมาฝากตากไว้บ้านหลังเนี้ย เอามาฝากตากไว้ เพราะว่าไก่ไม่มาใกล้ ข้าวเป็นข้าวเปลือกตากเอาไว้ไก่ก็ไม่มาใกล้เป็นข้าวสารตากเอาไว้แถวนั้นบริเวณพระพุทธรูปอยู่ไก่ก็ไม่มาใกล้วันไหนที่ไม่ได้ไล่ไก่ คนขานี่ก็จะเอาเชือกผูกคอพระพุทธรูปเนี่ยให้ลูกลากเล่น <laughs> เป็นของเล่นเด็กน้อย จนข่าวนี่เขาก็ล่ำลือความศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปว่าเขาเรียกพุทธรูปไล่ไก่เนี่ยนะ เล่าไปจนถึงเมืองจำปากนาคบุรีศรีสมัยนั้นมีเจ้าองค์หล่อเป็นกษัตริย์ชื่อพระองค์พระนามพระองค์ว่าเจ้าสร้อยสมุทรพุทธางกูล เป็นกษัตริย์ปกครองอยู่สมัยนั้นก็ส่งคนไปอัญเชิญรู้ละได้ยินข่าวว่าเป็นคนน้อยเนี่ยน่าจะเป็นพระพุทธรูปแน่ๆก็ให้คนไปสืบปรากฏว่าใช่ ก็เลยขอ ขอในขาพานทึงกับพานเทืองนี่ว่าเจ้าอยู่หัวขอพระพุทธรูปขอคนน้อยนี่ได้ไหมเขาบอกว่าถ้าเจ้ามหาชีวิตอยากได้เขาก็จะถวาย ก็เลยเอามาพากันเอามา หามมา ไปกองทหารก็ไปอัญเชิญไปหามมามาถึงข้างลำน้ำเซ มาจุดหยุดพักอยู่ลำน้ำเซก่อนจะไหลลงน้ำโขงเนี่ย กลางกลางคืนนอนพักตอนเช้าจะเดินทางต่อปรากฏว่าพระพุทธรูปหาย ครั้งแรกพระพุทธรูปหายก็กลับมารายงานพระองค์พระเจ้าองค์หล่อว่าพระพุทธรูปนั้นหาย ท่านก็คิดว่าน่าจะกลับไปอยู่ที่เดิม ก็ตามไปดูก็ปรากฏว่าคนน้อยไม่ได้ไปไหนคนน้อยก็นั่งอยู่บ้านนี่เมื่อวานเราเอาไปทำไมวันนี้มานั่งอยู่บ้านเขาก็ไปอัญเชิญมาอีกแล้วพระองค์ท่านก็บอกว่า กำชับว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้นายพรานสองคนนี่ตามพระพุทธรูปมาด้วย พอมาถึงก็มาหยุดพักอยู่ข้างน้ำโขงตรงข้างน้ำเซต่อเขาเรียกตรงนั้นเรียกว่าปากเซเพราะว่าเป็นบ้านเรานี่ถ้า ถ้า แม่น้ำไหลลงแม่น้ำใหญ่เราเรียกว่าศพอย่างศพฝางศพกกอย่างนี้เราเรียกศพแต่ทางอีสานทางลาวทางใต้เขาเรียกว่าปากถ้าแม่น้ำเซไหลลงแม่น้ำโขงเขาก็เรียกว่าปากเซ ตรงปากเซนั่นก็ไปนอนอยู่ตรงนั้นปรากฏว่าเอาพระพุทธรูปขึ้นเรือ กลางคืนพอพุทธรูปขึ้นเรือก็เลยบอกว่าขอให้ พรานทั้งสองนี่กลับบ้านเถอะเดินมาส่งถึงที่แล้วมั่นใจแล้วก็ กลับบ้านไปเถอะพอ พอพรานกลับบ้านค้อยหลังไปหน่อยเดียว ปรากฏว่าเรือพลิกคว่ำ พระพุทธรูปจมน้ำ น้ำก็ไม่ลึกตรงนั้นน้ำไม่ลึกน้ำเพียงอกนี่เสมออก ทหารทั้งหลายก็พากันงมงมตั้งแต่คืนยันเช้าก็ไม่เจอ สุดท้ายคืนนั้นพระเจ้าสร้อยศรีสมุทรพุทธางกูลพระองค์ได้สุบินนิมิตพระองค์ฝัน ฝันว่ามีตาพระขาวมาบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้ เคยอยู่ที่เมืองระโวมาก่อนท่านเล่าให้ฟังหมดเลย สมัยที่นางพระแม่จามเทวีครองเมืองละโวขึ้นมาอยู่ที่ลำพูนหริพูนชัยพระนางได้อัญเชิญพระแก้วองค์หนึ่งเป็นพระแก้วขาว อัญเชิญมาจากเมืองละโวพระเจ้าตีโลพศสองพัน สองพันสิบเอ็ด ขออภัยสองพันสิบเจ็ดอัญเชิญพระแก้วขาวองค์นี้มาจากเมืองละโวลพบุรีมาไว้ที่เมืองลำพูนพศสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดพระเจ้าติโลกราชอัญเชิญเอาพุทธรูปองค์นี้จากเมืองลำพูนมาไว้ที่เมืองเชียงใหม่ สมัยถัดมาเมื่อพระเจ้าชัยเชษฐาอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเมืองเชียงใหม่ไปไว้ที่หลวงพระบางท่านได้อัญเชิญพระแก้วขาวองค์นี้ไปด้วย แล้วอัญเชิญไปไว้หลวงพระบางย้ายเมืองหลวงไปไว้ที่ไปไปไปตั้งเมืองหลวงใหม่ที่เวียงจันทร์ก็อัญเชิญพุทธรูปองค์นี้ไปด้วย ท่านเล่าให้ฟังว่าถ้าอยากได้ก็ให้เอาพานสองคนเนี้ยมาด้วยเพราะเขาเคยเป็นผู้ร่วมสร้างชาติที่แล้วนู่น เคยเป็นผู้ร่วมสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ คนอื่นเขาหนีขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทวดาหมดแล้วเหลือแต่พรานสองคนเนี่ยมันยังไม่ไปเป็นเทวดากับเขา ก็เลยได้เฝ้ารักษาดูแลพุทธรูปองค์นี้ให้เอามันมาด้วยพุทธรูปถึงจะมา พอเช้ามาพระองค์ท่านก็เสด็จไปไปดูที่น้ำไปดูที่พระพุทธรูปจมน้ำก็ให้อัญเชิญไปไปเชิญเอาพรานสองคนนั้นมางุม พอเดินลงไปยังไม่ได้ยังไม่ได้ก้มลงงมเลยเท้าไปแตะเอาพระพุทธรูปนี่เด้ ก็ยกขึ้นมาเป็นพุทธรูปจริงๆเขางมกันทั้งคืนยันเช้าไม่เจอ ภายหลังมาก็มาประดิษฐานไว้ที่เมืองจำปากนาคบุรีศรีในเอาพานสองคนนมาตั้งปัจจุบันนี้หมู่บ้านนั้นยังชื่อว่าบ้านสมัยที่แรกตั้งชื่อว่าบ้านขาเนิน เพี้ยนมาเป็นบ้านขามเนิงอยู่ข้างเมืองจำปาสักปัจจุบันนี้ก็ยังมีภายหลังพุทธรูปองค์นั้นได้อัญเชิญมาไว้ที่กรุงเทพมหานครที่พระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระนามว่าพระแก้วบุษยรัตน์ ชื่อจริงๆพระนามจริงๆชื่อพระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิมุนีใหม่ เป็นพระแก้วมรกตเป็นเป็นพระที่อัญเชิญจากเมืองเชียงใหม่ไปพร้อมกันกับพระแก้วมรกตนี่เราท่านทั้งหลายผู้สร้างพระพุทธรูปไม่ได้ดูเบาไม่ได้ว่าการสร้างพุทธรูปไม่มีผลการทำคุณงามความดีอย่างนี้ไม่มีผลแต่จริงๆแล้วพระพุทธรูปมีเทวดาเฝ้ารักษาเมื่อเราทั้งหลายได้สร้างพระพุทธปฏิมาเป็นองค์เปรียบองค์แทนพระพุทธเจ้า ไม่ไม่ใช่แค่มนุษย์ทวยเทพเทวดาก็ได้อนุโมทนาในกุศลที่เรากระทำ วันนี้เราสร้างสิ่งที่คนอื่นได้กราบไหว้สักการะบูชาเราไม่ได้สร้างอย่างอื่น เราสร้างสิ่งที่คนทั้งหลายได้กราบได้ไหว้ได้สักการะบูชา ไม่ได้ไหว้แค่มนุษย์แม้เทวดาทั้งหลายก็ไหว้ด้วยเพราะพระองค์เป็นสัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ฉะนั้นเราเป็นต้นบุญเป็นต้นกุศลแม้คณะศรัทธาวันนี้นอกจากมาสร้างพุทธรูปแล้วเรามาสร้างพระสงฆ์ด้วย นอกจากสร้างพระพุทธเราสร้างพระธรรมด้วยเราสร้างพระสงฆ์ด้วย งานสามอย่างพร้อมกันเป็นพระรัตนตรัยจึงเป็นอานิสงส์แก่พวกเราท่านทั้งหลายให้ได้ยินดีว่านับแต่วันนี้พระสงฆ์ที่พวกเราเพียรถวายภัตตาหารท่านเรียนจบแล้วท่านจะได้เอาวิชาสมาธิไปบอกไปสอนต่อพระพุทธรูปทั้งหลายที่เราได้ถวายมาแล้วจะได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวสักการะบูชาเป็นต้นคุณงามความดีของคนทั้งหลายทุกๆวันระลึกถึงด้วยความยินดีอย่างนั้นบุญอานิสงส์จะเกิดขึ้นแก่เราในทุกๆเวลาที่เราได้ระลึกถึงลำดับถัดไปจะได้นำพาคณะศรัทธาสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยินดีในบุญที่พวกเราได้กระทำด้วยความภาคเพียรพยายาม เพื่อยินดีเพื่อสรรเสริญเพื่อสร้างกุศลแก่พวกเราท่านทั้งหลายในส่วนของการภาวนาใหม่ครับ